สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ วันนี้พี่ริวติว เอ็น ห้า ให้แล้ว ใน YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถไปเรียนได้นะ ก็จะเป็นการทำข้อสอบนะครับ อาจจะข้อสอบเร็วนิดนึง เพราะว่าเวลามีจำกัด แต่วัตถุประสงค์ในการติวเนี่ยไม่ใช่เพื่อทำข้อสอบครับ แต่เพื่ออธิบายคำตอบเฉลยต่างหากนะครับ ดังนั้นพยายามฝึกด้วยกันบ่อยๆนะครับ เพื่อให้สิ้นปีเราจะสอบ เอ็น ห้า ให้ผ่านนะครับ แน่นอนเนี่ยการสอบ เอ็น ห้า ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่บางทีการที่เราจะสอบผ่านเนี่ยมันก็ต้องมีความพยายาม บางทีเราก็ต้องมีความเสี่ยงบ้างนะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงจะขอลองดูสักที เอ็น ห้า เอ็น ห้า เอ็น ห้า yeah ว้าวต้องเอากีตาร์ถูกไหมรู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร่รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากสอบผ่านก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตาเกียกตากายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆ พอรักจริงๆ เธอคงไม่ว่ากันนะ <laughs> มาสอบ เอ็น ห้า ให้ผ่านสิ้นปีรู้เรื่องมาติวด้วยกัน พิมพ์ใน YouTube ว่า R Y U S O S E N S E เรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่ริว มา เราต้องสอบผ่านเด้ สู้ๆนะ บ๊ายบาย